ทีนึงระบบหวยออนไลน์นะก็ขึ้นข้าง
มันอยู่ทางไหนอะ ทางนู้นอะ แบงค์ไอ้จี๊ดตกแน่
ไหน
ไหน
แกปะ ไปกินข้าวกัน
ไป รณกร ทำอะไรอยู่
หาเงินอยู่
ไปกินข้าวปะ
ไม่ต้องมายุ่งเรื่องกู กูจัดการเองได้
เดี๋ยวมึงก็คิดได้เองแหละ
เฮ้ยเจฟ
ว่า
มึงพอจะมีตังค์ให้กูยืมไหม
เท่าไหร่
ประมาณ 9,000 บาท กูค้างค่าเทอมโรงเรียนอยู่
บ้า มึงคิดว่ากูมีเหรอ แค่ขนาดกูหากินในวันกูยังไม่ได้เลย ไปหากูยืมคนอื่นเถอะ
เฮ้ยนิน
มีอะไร
มึงพอจะมีตังค์ให้กูยืมเปล่า ช่วงนี้ตังค์กูไม่พอจ่ายค่าเทอม
ไม่มีว่ะ
เธอรู้ไหมว่าเธอค้างค่าเทอม 3 เดือนแล้วนะ เดือนนี้ถ้าเธอไม่จ่ายก็จะเป็นเดือนที่ 4 และถ้าเธอไม่จ่ายก็ต้องย้ายโรงเรียนแล้วนะ รู้แล้วทำไมถึงทำแบบนี้ ทำไมไม่บอกพ่อแม่ ที่บ้านเธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เล่าให้ครูฟังได้นะ
พอดีว่าแม่ผมได้ไปงานมาสำหรับค่าเทอมแล้วครับ แต่ผมยังเอาตังค์ ไปใช้หนี้ฉันได้ จนตอนนี้ตังค์ไม่พอจ่ายค่าเทอมแล้วครับ
เธอก็คิดได้นี่ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ล่ะ เอาแบบนี้ละกัน เดี๋ยวครูจะจ่ายค่าเทอมให้เธอก่อน แต่มีข้อแม้ว่าเธอต้องปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็ต้องบอกเรื่องนี้ให้พ่อกับแม่รู้ เธอทำได้ไหม
ทำได้